เคครับตอนนี้เราก็มาถึงหมายกันแล้วนะครับ ที่เดิมเลยครับ มุมสูตร เดี๋ยวมารอดูกันสิ จะโดนไหม มัน เหมือนปลาช่อนเลยนะ การกัดเหมือนปลาช่อนเอ้ยครับ นี่ไงเรานี่ไงเรา นี่ไง เหยื่อตกมันเอาเลย โอ้โหช่อนแน่แบบนี้ ดิ้นแบบนี้ช่อนแน่นอน โอ้ช่อนใหญ่ครับ โอ้ยท่านผู้ชม เดี๋ยวคลายเบรกก่อน โอ้ย โอ้โหดูดไปเลย ดูดไปเลย โอ้โห โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูปลากันนะครับผมแต้มแรกมาอย่างไวเลยนะ นี่ครับโอ้โห โคตรช่อนดู โอ้โห เบิ่มเลยนะ เบิ่ม เบิ่มมาเทิมเลยนะครับตัวนี้แบบนี่ครับกัดเป็น ก้านคอนะ นี่ครับก้านคอ สามจุดห้า นะตัวเบ้อเร่อเลยนะเบ็ดหกโอ ดูดจวบ ดูดเป็น ขนมเลยนะดูครับ โอ้โหดู โอเค ตามดูกันต่อครับ